สวัสดีครับผมวันนี้พ่อช่างทำนานนะครับวันนี้ครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นกล้องโซล่าเซลล์ 4G นะครับผม ที่ นำมาติดตั้งที่สวนนะครับเนี่ยผมจะมาติดตั้งที่สวนทุเรียนนะครับ ข้อดีของมันคือ ไม่จำเป็นต้อง ต่อสายไฟนะครับเนี่ยเป็นโซล่าเซลล์นะครับผม มีแผงโซล่าเซลล์มาให้2แผงนะครับ เสียบเข้าด้านล่างนะครับผม แล้วก็สามารถดูออนไลน์ได้24ชั่วโมงนะครับ แจ้งเตือนตอนมีคนมานะครับถ้ามีคนเดินผ่านกล้องก็จะมี ข้อความแจ้งเตือนมาในแอปเลยนะครับผม ผ่านแอป V360 Pro นะครับ สำหรับตัวกล้องนะครับเราจะใส่การ์ดเนี่ยจะมีช่องใส่การ์ดนะครับผมซื้อมา พร้อมกับการ์ดนะครับเนี่ย การ์ดความจุอยู่ที่64จิกนะครับ64จิกอยู่ที่ รวมกล้องกับการ์ดอยู่ที่900 บาทนะครับผม900 บาท แต่ ถ้า ใครไม่จำเป็นจริงๆห้ามซื้อนะครับเพราะว่า มันต้อง เติมเงินเข้าไปในซิมนะครับเนี่ยต้องใช้ซิมเข้าไปมีช่องใส่ซิมนะครับขาวเล็กตรงนี้นะครับ ต้องเติมซิมเข้าไป ซิมรายเดือนนะครับรายเดือนก็แล้วแต่เราจะใช้โปรแต่ถ้าเป็นรายปี มันจะตกที่ประมาณ ปีละ 1,699 บาทก็อยู่ที่ประมาณเดือนละ141 บาทนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงสำหรับคนที่จำเป็นต้องติดจริงๆนะครับเพื่อที่จะดูแลสวน ติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่าย มี แผงไม้2แผงแล้วก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ ตรง ด้านล่างนะครับ ตรงด้านล่างก็จะมีสวิตช์นะครับมีสวิตช์เดี๋ยวผมจะมีภาพให้ดูด้วยนะเดี๋ยวผมจะติดตั้งเสร็จก่อนนะครับเราจะมีภาพให้ดูด้วย แผงก็มี2แผง เพียงพอ ทั้งคืนนะครับทั้งคืนไม่ดับนะครับ ไม่ดับลองแล้วนะครับ ก็จะมีอินฟราเรดด้วยติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งแบบนี้เลยนะครับ มีน็อตยึด นะครับให้ทำแท่นแบบนี้ แนะนำให้ติดแผงข้างบนนะครับเพราะว่าเผื่อกันลมกันฝนด้วยนะครับเอียงแบบนี้นะครับให้เอียงนิดนึงเพราะจะรับแสงแดดทั่วถึงทั้งวันนะครับผมเดี๋ยวผมติดตั้งนะครับ วิธีเปิดใช้งานนะครับ เราก็จะเปิด ตรงฝาครอบนะครับจะมีสวิตช์เปิดนะครับเปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ปิด ให้แน่น แล้วก็เอาสาย โซลาร์เซลล์นะครับ
Welcome to Smart Battery Camera.
เสียบ เข้าไป แล้วก็ใส่อีกจุดหนึ่งนะครับ เสียบให้แน่นนะครับ โอเค รอกล้องทำงานนะครับผม เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะ ยก ฝังเสานะครับเพื่อที่จะดูภาพว่าภาพสวยไหมนะครับผม ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ นี่เลยก็เป็นเสาเหล็กเลยนะครับผมขุดฝังไว้ เวลามีคนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะแจ้งเตือนผ่านแอปเลยนะครับ ใช้ดีจริงๆแต่เสียอย่างเดียวนะ เสียคือเสียเงินนะครับเปลืองตังค์นิดนึง แต่ก็จะเป็นต้องติดแหละเพราะว่าเรามีของที่ต้องดูแลนะครับผมถ้าไม่ติดก็กลัวหายนะครับกลัวทุเรียนหาย เพราะว่าสวนทุเรียนเราไม่มีไฟฟ้านะครับแล้วก็ไม่มีไวไฟด้วย จึงจะเป็นต้องติดนะครับ ทุเรียนก็ใกล้สุกแล้วนะครับ อีกประมาณ20วันนะครับก็สามารถเก็บขายได้ เนี่ยนะครับ จะเป็นต้องติดนะไม่ติดไม่ได้นะครับกลัวหายเหมือนกันเดี๋ยวเพี้ยกระสอบลงมาก็แย่เหมือนกันนะครับผม ติดตั้งไว้ปลอดภัยไว้หายห่วงบอกเลย